ของเราแน่นทั้งชามแล้วก็ความอร่อยด้วย มันปากต่อปากต่อไปเรื่อยๆ ลูกลอกกับลูกชิ้นทอดสองอย่างนี้เป็นตัวชูเลยของเราจะหอมมันอ่ะกินแล้วไม่ไม่เหมือนคนอื่นเขาคนอื่นเขาก็มีตามแต่ของเราดีกว่ามาถึงต้องสั่งถ้ามาแล้วไม่สั่งแปลว่ามาไม่ถึง สวัสดีค่ะโสภากันประเสริฐค่ะเจ้าของร้านเย็นตาโฟฮ่องเต้ศรีย่านค่ะ คุณพ่อเป็นคนริเริ่มเราก็ติดตามคุณพ่อมาตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่แปดขวบก็ช่วยมาล้างชามมาตลอดเลยประมาณหกสิบปีได้แล้วค่ะตั้งแต่แปดขวบอ่ะจนนี้อายุหกสิบแปดแล้วแล้วก็ตอนหลังคุณพ่อไม่สบายก็มาต่อต่อยอดจากคุณพ่อมาตลอดเลยก็มีบางอย่างที่เราต้องปรุงรสให้มันจัดขึ้นอย่างน้ำแกงเราต้องปรุงรสให้มันจัดขึ้นสมัยก่อนคุณพ่อทำอ่ะมันรสไม่จัดเป็นจืดๆ รู้สึกช่วงนี้นะจะกินบะหมี่ต้มยำเยอะแล้วก็บะหมี่ยำเส้นเล็กต้มยำใหญ่โฟยำแห้งอย่างเงี้ยลูกค้าชอบเพราะมันจะเพิ่มความรสจัดลงมาอีกหน่อยนึงเขาไม่ต้องปรุงเลยก็กินได้เลยเพราะน้ำซุปเราเข้มข้นพิเศษเจ็ดสิบธรรมดาหกสิบ เราบริการดีนะคำพูดที่ดีใส่ใจกับลูกค้าแล้วก็อาหารอร่อยเรารักษาคุณภาพน้ำซุปมาตลอดเลยค่ะของเราชิ้นใหญ่ไม่เล็กแล้วลูกค้าจะติดไอ้ตรงที่ชิ้นใหญ่ลูกค้ามาถึงโอ้ฮ่องเต้นี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างฮ่องเต้กินเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ติดปากกันมาตลอดมีคนหนึ่งเอามาทุกวันถามพี่ไม่เบื่อมั้งอ่ะเขาบอกไม่รู้จะกินอะไรกินที่เนี่ยอิ่มมาตลอดก็กินอันนี้แหละ ช่วงนี้จะเงียบหน่อยนะแต่ก่อนก็ไม่ดีมั่งไม่ดีมั่งแล้วแต่สลับกันไปจะว่าดีเลยก็ไม่ใช่มันมีก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาเยอะมากแถวนี้จากไม่กี่ร้านกลายเป็นสิบกว่าร้านแต่ของเราก็ยืนหยัดมาได้ตั้งหกสิบปี ตื่นมาตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่งขึ้นมาเตรียมพวกหมูพวกอะไรมาล้างไส้ล้างหมูแล้วก็บดหมูแล้วก็มากองไส้แล้วก็มาต้มแล้วก็มาทอดเต้าหู้มีทุกอย่างต้องทำเองทุกอย่างทอดเกี๊ยวทอดอะไรเนี่ยทำเองทุกอย่างถ้าเราซื้อเขาอะรสชาติมันไม่เหมือนกันความหอมมันต่างกันเยอะก็ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสามโมงเย็นคือจบละหมดเวลาก็เลิกเลยหยุดทุกวันจันทร์จากสี่ย่านมาประมาณครึ่งป้ายรถเมล์นะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงถนนร่มจิตค่ะประมาณห้าสิบเมตรค่ะศูนย์ สอง หก หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ถ้ามาสี่ย่านอย่าลืมแวะมาเย็นตาโฟฮ่องเต้สี่ย่านนะคะ